ตัวตัวตัวเชืออหยัางมันเ่อสีเจ้าตัวยังมานะฮกแต่ว่าแต่กะแต่กะมีตัวจิบมันก็นี่งานเฮามาเล่นเกมกันบอสเกมมาหยัางนะไปดูกันเกมอย่างนะไปดูตรงนี้ตรงนี้งนีนนน่เนล

a path to party, take a ride Ta -ta, shanade, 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 shanade. ตัวตัวเขาเป็นแฟนกันบอกหืมหวยไปก็บอกไว้แล้วอืเพื่นขอคิดดูก่อนได้ก๊ะไใครหันฝนนือพอบนฝ้าไขรหันหน้าภรรยานือพอติดตัวตัวขอเพื่นแต่งงานกะ๊ะกระได้กระได้ to the inner map for <laughs> lifeline <laughs>